รีวิวสินค้ากับออโรร่า1นาที เริ่มค่ะ ใครที่มีแผนกำลังจะกลับบ้าน แต่ยังไม่มีของขวัญที่จะไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เลย วันนี้ค่ะออโรร่ามีสินค้ามาแนะนำนั่นก็คือทองแผ่น ลายมาลัยพร้อมกล่อง ทองแผ่นลายมาลัยพร้อมกล่อง ผลิตจากทองคำแท้มาตรฐานทอง 96.5% มาพร้อมกับการ์ดลายมาลัย เชื่อว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะกลับบ้านในเทศกาลสงกรานต์นี้ แต่ก็อยากได้ของขวัญติดไม้ติดมือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เพราะหลายท่านออกมาทำงานทั้งปี ได้กลับบ้านปีละแค่1ครั้ง หลายท่านจากบ้านมานาน ได้กลับบ้านทั้งทีก็อยากให้ของขวัญที่มีคุณค่าทางใจใช่ไหมคะ ทองคำแผ่นพร้อมการ์ดลายมาลัยนี้ มาพร้อมกับกล่องสีส้มสุดหรู มีน้ำหนักทองให้เลือกตั้งแต่ 1 กรัมไปจนถึง 2 สลึงเลยค่ะ ให้เป็นของขวัญหรือสะสมเพื่อการลงทุนก็ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่คุณลูกค้าทุกท่านจะได้รับนั่นก็คือใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากทางออโรราค่ะ และสำหรับใครที่เทศกาลสงกรานต์นี้ไม่ได้กลับบ้าน คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะที่ www.aurora.co.th ค่ะ หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของออโรราง่ายๆแค่นี้สินค้าก็จะส่งตรงไปถึงบ้านคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วย หรือสามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยที่ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีกนั้น รอติดตามได้เลยค่ะ